ปลือชัดเจนเห็นไหมครับอันนี้
อันนี้คือเกิดจากกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับอันนี้คือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเลยนะครับ
อื ม
เคสนี้นะครับมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคนไข้ก็มาด้วยประวัติเหมือนเดิมคือรู้สึกตาปรือก่อนทำเนี่ยจะเห็นว่าไม่เท่ากันเนื่องจากว่าชั้นตาธรรมชาติข้างนี้มันหลุดจริงๆเนี่ยคือชั้นตาธรรมชาติเขา
อืม ขึ้นมาเป็นแบบหลายชั้น
เส้นเล็กๆใช่แต่บังเอิญเส้นข้างบนมันแข็งแรงกว่า
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นชั้นสูงนะครับแต่ข้างนี้อ่ะโอเคชั้นเกือบปกติโดยปกติแล้วก็ไม่ควรเกินระยะทาง1 ใน 3จาก ขนตาถึงบริเวณคิ้วนะครับควรสูงประมาณนี้มันถึงจะเป็นระยะทางที่เหมาะสม
บ้างคะ พยักหน้าก็ได้พยักหน้าก็ได้ชอบใช่ไหม
ตึงตึงไป
ลูกค้าบอกว่าฉันตึงคางมาก
ชอบเออยกโป้ไป
เรื่องคางบ้างค่ะคุณหมอ
มีการถ่าย 3D นะผมก็
โอ้โหคุณหมอทันสมัยมาก
ดูว่า <laughs> คนไข้อาคางเป็นก้อนด้านหน้าแบบนี้ครับหลังทำเนี่ยจะประมาณไหนผมก็มีการทำภาพให้เขาดูว่าเอ๊ะมันจะยื่นมาข้างหน้านิดนึง
อืม
ก็เลยให้คนไข้จะได้เห็นภาพไปร่วมกันว่าน่าจะประมาณนี้อาจจะไม่ได้
ค่ะ
100% ทั้งหมดว่าจะได้ผลลัพธ์ตามนี้นะครับแต่ทำให้คนไข้มีการสื่อสารให้ตรงกันว่าเนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วก็จะเห็นว่าลักษณะเป็นก้อนค่อนข้างชัดใบหน้าช่วงนี้กว้างนิดนึงจริงๆคนไข้ยังมีแก้มที่ห้อยอยู่เหมือนกันแล้วก็มีเหนียงเยอะ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเกิดตอนแรกลองจับดูเนี่ยเราได้ความหนาก็มันค่อนข้างเยอะประมาณเซนกว่าๆแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคนที่เคยฉีดฟิลเลอร์มา อย่างเงี้ยเขามีฟิลเลอร์อยู่
ค่ะ
เราก็แค่เอาฟิลเลอร์ออกแล้วก็ใส่ตัวซิลิโคนเข้าไปแทนความเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่เท่ากับคนที่
ไม่เคยทำมาก่อน
คางผิดรูปหรือไม่เคยทำมาก่อนอะไรแบบนี้ลักษณะของกล้ามเนื้อคางด้านหน้าเป็นก้อนแบบเยอะมันทำให้รู้สึกคางมันช้อนขึ้นมา
อืม ยื่นยื่นค่ะ
เหมือนเป็นมะม่วงผมก็ตั้งใจจะให้มันยืดลงมา 45 องศา เพื่อลดด้านหน้าลง
ค่ะ
มันจะดูเป็นก้อนด้านหน้า